ไผส่งคอยมาเกิด ไผส่งคอยมาเกิด ไม่ได้เกตนาก็ใครบ้างยากจนลำบากขัดสนและโชคไม่ยอมช่วย ผู้หญิงเขาก็ชอบแต่คนรวยให้เรามันเฮงซวยเกิดมาจนโดยเฉพาะ เกิดมาจนโดยเฉพาะ ไม่ได้เกตนาเกิดมาเตี้ยตัวดำโดนด่าประจำและช้ำใจยำแย่ ไปไหนไรคนแย่แสซ้ำโดนรังแกเหมือนลิงในกรงขัง เกิดมาเตี้ยตัวดำ ไม่ได้เกตนาจะกินแต่ข้าวเหนียวละเพียงวันละมื้อเดียวยังหาว่าเสียวถึงเสียวก็เกี่ยวกับค่อยคนเดียวอย่ามาแลเลี้ยวเดียวจะเสียเวลา จะกินแต่ข้าวเหนียว ไม่ได้เกตนาจะมีจมูกแบนโตมันน่าโมโหเมื่อลูกสมผู ไม่โกงไม่ได้โด่งนะโชมตรูชักชวนยวนดูไม่ยั่วโทโซ จะมีดังหลบไหน
โอ้โห คุณผู้ชมคะกับงานเพลงสนุกๆนี้ยุคนี้ก็ยังฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะ จังหวะสนุกๆนะคะคุณผู้ชมผสมด้วยจังหวะตลกตลกมุกฮาๆนะคะคุณผู้ชมอ่ะนะก็นำมาฝากกันนะคะฝากไว้ให้กับป้าเนียนอยู่ที่ระยองแล้วก็คุณน้ำค้างอยู่ที่พระรามสองด้วยนะคะก็คงจะถูกอกถูกใจม่วนใจกันแต่แต่เจ้าในช่วงนี้ค่ะและช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ เอส เอ็ม เอส รวมไปถึงเสียงโทรศัพท์ที่กิ้งก้างกันเข้ามาในรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแอดชัยภูมิแหมอยากคุยด้วยจังเลยหน้าไมค์เนี่ย <laughs> นะคะได้ยินแต่ชื่อหลังไมค์นะคะอ่ายังไงก็ร่วมสนุกกันได้เนาะใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะรวมไปถึงคุณนันนครนายกเช่นเดียวกันนะคะอยากจะเจอเจอหน้าไมค์เช่นเดียวกันรวมไปถึงนะคะสมาชิกใหม่คุณท้าทรงดีค่ะอยู่ที่กทมนั่นเองค่ะแล้วก็คุณน้ำค้างนะคะอยู่ที่พระรามสองก็กิ้งกังเข้ามาแล้วด้วยนะคะแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่กับคุณป้าสาลี่ค่ะบอกว่าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคุณป้าบอกว่าโอ้ยจะโทรติดหน้าไมค์แล้วก็ติดไม่ได้นะคะในช่วงนี้ค่ะกดไม่ทันจริงๆนะคะคุณป้าเนาะเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาเดิมนะคะเตรียมโทรศัพท์กันให้ดีๆนะคะพรุ่งนี้ก็คงจะได้คุยกันอย่างแน่นอนนะคะกับกิจกรรมแจกแก้วน้ำของน้องอันนะคะในวันนี้ค่ะวันนี้ต้องขอบอกว่าเวลาหมดแล้วจริงๆนะคะคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณค่ะนิธิทัศน์ เอ โอ เอ Methodist แม่ไม้เพลงไทยค่ะและขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะคะจาก Eco Flower Indie Punk Berry I Am Pie และร้านไนซึนเกะค่ะขอขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี แต่งหน้าโดยป้ากบซินดี้กรุ๊ปค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาจะเจอกันได้ใหม่กับรายการวันวานผ่านเพลงสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถึงวันรักซ่านหรือไทย หอมหอมนวลปรางมิสางหายไป ถึงห่างแสนไกลจำติดหัวใจมิเลือน ยามรักร้างแรมกันเพื่อทุกคืนวันติดตรึงใจฝันเตือน มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย